ผอ.ดี ผอ.เก่ง บ้านทุ่งเกราะ พูดจาเพราะ ทำงานดี สวยน่ารัก งานมากมาย หลากหลาย เห็นประจักษ์ ภาษารัก Path to Health โคกหนองนา BTK โมเดล ท่านวางแผน ดั่งอ้อมแขนชาวทุ่งเกราะเห็นคุณค่า ขอยกย่องท่านผอ.มิโรยรา ชื่อนามว่านางบุปผาจันทร์ศรีนวล
คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธี
นางบุปผาจันทร์ศรีนวล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งเกราะ เกิดเมื่อวันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2504 ภูมิลำเนา นครศรีธรรมราช ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 143/2 หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านเกาะ อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช อายุราชการ 36 ปี
ดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่
คู่สมรส นายสมชายจันทร์ศรีนวล มีบุตรธิดาด้วยกันจำนวน2คน 1. นางสาวชนกนันท์จันทร์ศรีนวล ข้าราชการครูโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี 2. นางสาวธริญญาจันทร์ศรีนวล นิติกรกองกฎหมาย สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็น ดาวดวงที่
ประวัติการศึกษา ประถมศึกษา โรงเรียนชุมชนวัดอินคีรี โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ปริญญาโท มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช
มากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2528 อาจารย์โรงเรียนชุมชนบ้านธาตุ สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช 2530 อาจารย์โรงเรียนบ้านปากแก่ สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดพัทลุง พุทธศักราช 2535 อาจารย์หนึ่งโรงเรียนบ้านทุ่งเกราะ พุทธศักราช 2550 รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งเกราะ พุทธศักราช 2552 ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคลองดิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 3 พุทธศักราช 2554 ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปากกิ่ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 พุทธศักราช 2556 ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเท้าโท
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต
ทุกดวงได้เปล่งประกา
4 พุทธศักราช 2561 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งเกราะ
ย เป็น
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต
ดาวด้วยมือของใคร
4
ผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็น สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือ น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ความภาคภูมิใจ รางวัลเกียรติยศที่ได้รับ เป็นข้าราชการที่ร่วมสร้างเด็กไทยให้เป็นคนดี
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก
ความรู้สึกหรือข้อคิดที่อยากฝากไว้ คือ ความดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือ น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ส่วนอีกท่านงามไม่แพ้ผอ.นั้น ครูธิตินันท์ พรหมเดช หญิงรักสวน ผลงานเด่นด้านเกษตรมีครบถ้วน แถมยังชวนสร้างสีสันทุกงานไป ท่านทำงานทุกอย่างด้วยใจรัก ปลูกพืชผักเลี้ยงปลาสวนนาไร่ มิเคยบ่นทำสุดแรงสุดหัวใจ ขอน้อมไหว้ครูเรที่แสนดี
ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ
นางธิตินันท์ พรหมเดช ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านทุ่งเกราะ เกิดเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2503 ภูมิลำเนา ตำบลโมกขลาน อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 5/3 หมู่ที่ 7 ตำบลโมกขลาน อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช อายุราชการ 38 ปี 5 เดือน 4 วัน
อยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี
ข้อมูลครอบครัว บุตรธิดา2คน 1. นางสาวกัสมาพร เพียรสนิท 2. นางสาวพรสุดา เพียรสนิท
พลีโลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย
จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดป่าวดี และชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงปีที่ 7 จากโรงเรียนวัดชัยธารามประดิษฐ์ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนสตรีจรัสพิชากร จบการศึกษาระดับปวช ถึงปวส จากวิทยาลัยอาชีวศึกษานครศรีธรรมราช จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากอุตสาหกรรมศิลป์วิทยาลัยครูสุรินทร์
มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความ
ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2526 ตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 โรงเรียนบ้านนาก๊อก สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ อันดับคศ3 สังกัดโรงเรียนบ้านทุ่งเกราะ ตำบลโมกขลาน อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่า วันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร
ความภาคภูมิใจ รางวัลเกียรติยศที่ได้รับ ได้เห็นนักเรียนหลายคนนำความรู้ในวิชาที่สอนไปประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองและดูแลครอบครัวได้ โล่เกียรติยศของสำนักงานแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช รางวัลชนะเลิศครูมีผลงานดีเด่น 3 ครั้ง
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา
ความรู้สึกหรือข้อคิดที่ฝากไว้ คือ อยากให้ทุกคนกระทำแต่ความดี ซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่การงาน
เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย
ท่านทั้งสองทำความดีมากมายนัก รู้ตระหนักงานได้ผลคนสุขี แม้เหนื่อยหนักมิวางวายสุดแรงมี คอยนำชี้ชาวทุ่งเกราะสานต่อไป มาบัดนี้วันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยยังรักมิลืมเลือน
เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มีวันตาย